มันแต้มอันเรียงตามนี้เลยเนาะ ไล่นะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีนะคะ นี่เป็นการไลฟ์สดนะคะ ช่องมีดแหนบ JUMMi นะคะ งานมือไทยทำนะคะ สินค้าจะมีพร้อมส่งนะคะ1 ถึง 4นะคะ เล่มที่1ถึงเล่มที่4นะคะ สินค้าจะมีพร้อมส่งนะคะ เหล็กจะเป็นเหล็กแหนบกับเหล็ก SUP9 นะ เป็นงานตีร้อนนะคะ ทุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะ ลูกค้า นะคะ ทั้งหมดนะคะ ตอนนี้จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ10เล่มนะคะ ลูกค้ามี10เล่มนะคะ มีทั้งหมดอยู่ที่10เล่มนะคะ เป็นเล่มที่5ถึงเล่มที่8ต้องเป็นงานสั่งทำนะคะ ต้องเป็นงานสั่งทำนะคะ งานสั่งทำนะคะจะอยู่ที่ 1,100 บาทถ้วนนะคะ รวมส่งนะคะ เล่มที่1กับเล่มที่2มาพร้อมฝักพยุงนะคะ ความยาวของใบมีดจะอยู่ที่12นิ้วนะคะ ทั้ง2เล่มเลยมาให้ดูก่อนนะคะ เล่มที่1เล่มที่1นะคะ จะเป็นเหล็ก SUP9 นะคะ คมโบราณนะคะ เล่มนี้จะเป็นคมโบราณนะคะ ฝักจะเป็นฝักไม้พยุงนะคะ ด้ามก็ด้ามไม้พยุงนะคะ เหล็กจะเป็นเหล็ก SUP9 นะคะ ร่องเลือด1นะคะ ทรงควานช้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นควานช้างนะคะ ฟูลแท้งนะคะ ด้ามประกบนะคะ ทรงด้ามจะเป็นแบบนี้เลยนะคะลูกค้า ทรงด้ามจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 12.2 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่2 นิ้วนะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่6 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ 6.2 นิ้วนะคะ จะมาพร้อมฝัก ฝักจะเป็นฝักพยุงดำนะคะ ลูกค้า นะดำ นะคะ นะคะ ชุดนี้นะคะจะอยู่ที่ 2,500 บาทถ้วนนะคะรวมส่ง 2,500 บาทถ้วนนะคะ 2,500 บาทถ้วนนะคะ 12.2 นิ้ว นะคะ 2,500 บาทถ้วนนะคะ 12.2 นิ้ว นะคะ ส่วนเล่มที่2นะคะ ชุดไม้พยุงเหมือนกันนะคะด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงฝักก็ฝักไม้พยุงนะคะ ทรงควานช้างนะคะ ฟูแท้งนะคะประกบนะคะ ร่องเลือดหนึ่งนะคะร่องเลือดหนึ่งนะคะ คมโบราณนะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 12.2 นิ้วนะคะความกว้าง 2.1 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 6.5 มิลนะคะด้ามยาว 6.3 นิ้วนะ 6.3 นิ้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่อยากกินก๋วยเตี๋ยวดิ เฮ้ย นะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงค่ะรัดหวายนะคะหวายเทียมนะคะ หวายเทียมนะคะ ถ้าหวายไม่ชอบเอาออกให้ได้นะคะส่วนเล่มที่1ถ้าชอบหวายก็รัดให้ได้นะคะหวายเทียมนะคะ 100% นะคะ ตัวนี้นะคะ 2,500 บาทถ้วนนะคะรวมส่งนะคะ เล่มที่3 4 5บ่แม่น3 4พร้อมส่งนะคะ5 6 7 8นะคะ งานสั่งนะคะต้องเป็นงานสั่งทำนะคะ เป็นงานสั่งทำนะคะ9กับ10พร้อมส่งนะคะ เล่มที่3อันนี้ก็มีพร้อมส่งนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูแท้งนะคะด้ามประกบนะคะ สันหยักนะคะ สันหยักนะคะ เหล็กจะเป็นเหล็ก HUP9 นะคะเป็นงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่11นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.4 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่6มิลนะคะด้ามยาว นะคะจะอยู่ที่ 5.5 นิ้วนะคะ มาเล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ 1,190 นะคะรวมส่ง นะคะ นะคะ เล่มที่4นะคะมาเชเต้นะคะมาเชเต้ เล่มที่4นะคะจะเป็นมาเชเต้นะคะ ทิ้งผิวไฟนะคะทิ้งผิวไฟ ด้ามไม้ประดู่นะคะฉลุรังผึ้ง ฟูแท้งนะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 10.7 นิ้วนะคะความกว้าง จะอยู่ที่ 2.5 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 7 มิลนะคะด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 5.3 นิ้วนะคะ 1,000 บาทถ้วนนะคะ 1,000 บาทถ้วนนะคะรวมส่ง เล่มที่5นะคะมาเชเต้ ทำลายใบมีดนะคะฟิตด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุง ฉลุรังผึ้งนะคะฟูแท้ง เล่มนี้จะต้องเป็นงานสั่งทำนะคะ 10.5 นิ้วนะคะทำลายใบมีดนะคะ3เส้นนะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ 1,190 อะ เล่มที่6อันนี้จะเป็นร่องเลือดนะคะร่องเลือดนะคะกรีดร่องเลือด1นะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะฉลุรังผึ้ง คนคือน้อยแท้ชน เป็นงานสั่งทำนะคะ 10.5 นิ้วนะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะ1190นะคะรวมส่ง เล่มที่7นะคะต้องเป็นงานสั่งทำเหมือนกันนะคะ ต้องเป็นงานสั่งทำเหมือนกันด้ามไม้พยุงนะคะฉลุรังผึ้งนะคะ ฟูแท้งนะคะ 10.5 นิ้วนะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ1190นะคะรวมส่ง นะคะ เล่มที่8นะคะต้องเป็นงานสั่งทำเหมือนกันนะคะจะอยู่ที่10 นิ้วนะคะ สันหยักนะคะด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ1190นะคะรวมส่ง เล่มที่8นะคะ พร้อมส่งนะคะเล่มนี้ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ นี่อย่างแต๊บ วนอย่างก็ สิคอนแล้วมาหาคู่มึงนี่ <laughs> ไม่ได้เป็นหมอตำแย่ไหน ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 6.2 นิ้วนะคะความกว้าง 1.9 นะคะสันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่5 มิลนะคะด้ามยาวนะคะ 4.7 นิ้วนะคะมา790นะคะรวมส่งนะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ เล่มที่10นะคะเล่มนี้จะอยู่ที่4 นิ้วนะคะ4 นิ้ว4 นิ้วนะคะเล่มนี้4 นิ้วนะคะ นะคะ4 นิ้ว พร้อมส่ง500 บาทถ้วนนะคะ แทบให้หนึ่งก็ ติงแท็บ เห็นบนหนังสือธรรมะอย่าไปไกลดีล่ะอย่าไปเหยียบเด้อ ฮะ สิคอร์สแล้วเป็นอันนี้เนาะมาวนกูละเนาะ แท็บ ติงแท็บ ติงแท็บหันหน้ามานี่มาขายของ เร็วๆ สอบถามได้เลยนะคะลูกค้าติงแท็บ นะคะสินค้ามีพร้อมส่งนะคะมีพร้อมส่ง1 2 3 4นะคะ5 6 7 8ต้องเป็นงานสั่งทำนะคะ90พร้อมส่งนะคะ ราคานี้คือเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ3 4 5 6 7 8 9 10นะคะแล้วก็1 2ก็คือราคาพร้อมฝักนะคะ ช่วงนี้คือเงียบเลย สอบถามได้เลยนะคะลูกค้าสินค้ามีพร้อมส่งนะคะสินค้ามีพร้อมส่ง โต เดี๋ยวผมมีลูกค้าเดี๋ยวจุ่มจะขออนุญาต ไปอีกช่องหนึ่งเด้อนะคะเดี๋ยวจุ่มขอเปลี่ยนไปอีกช่องหนึ่งนะคะช่องหลักนะ โอเคนะคะ ไลฟ์นี้นะคะผิดพลาดประการใดนะคะจุ่มก็ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้จุ่มนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย